หากคุณกำลังประสบปัญหากับการรีดผ้าแบบนี้ รีดผ้าแล้วต้องปาดเหงื่อ หมดเวลาวันหยุดไปกับการรีดผ้า ปวดข้อมือ น้ำไหลออกมาเป็นทางจากเตารีด ไหนจะปวดหัวเสียเวลากับการเซตโปรแกรมต่างๆไปกับการรีดผ้าแต่ละชนิด หยุดปัญหาที่แสนจะยุ่งยากตั้งแต่วันนี้ Steam Brusher เตารีดไอน้ำสุดยอดเทคโนโลยีแบบพกพา ใครว่าการรีดผ้าเป็นเรื่องยาก ด้วยความร้อนของไอน้ำกว่า หนึ่งร้อย องศา ทำให้ทะลุทะลวงไปถึงเส้นใยอย่างง่ายดาย และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่ที่มีไฟก็รีดได้ กับเตารีด Steam Brusher ที่จะมาปฏิวัติการรีดผ้าสำหรับคุณแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลาย เตารีดไอน้ำธรรมดาจะสร้างหยดน้ำในจำนวนมาก ทำให้ผ้าชื้นเกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นไม่น่าพึงพอใจ แต่ Steam Brusher จะไม่ทิ้งหยดน้ำหรือคราบใดๆ และที่สำคัญด้วยแผ่นรองถนอมเนื้อผ้า ก็จะไม่สร้างอันตรายหรือรอยใดๆแก่เนื้อผ้า
นี่นะคะเรามีหัวเปลี่ยนนะคะนี่สำหรับผ้าขนมิงนะคะ นี่มีขนนุ่มๆใช้ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเหมาะสำหรับผ้าเนื้อบางเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ง่ายมากนี่อย่างนี้นะคะ นี่ใส่ง่ายไหมคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปรีดกับผ้าได้เลยนะคะ แค่มีเตารีดพกพาเครื่องนี้ชีวิตวาก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ มาใหม่นะคะ